นะคะ เป็นไงคะ top form กันจริงๆเลยนะคะวงการผ้าเหลือง ตั้งแต่ทิดแย้มมาแล้วเนี่ยจนถึงล่าสุดวันนี้เอาอีกแล้ว แล้วไม่ใช่เคสย่อยๆเลยนะคะคุณ ระดับเจ้าคณะจังหวัดอย่างนั้นระดับเจ้าคณะภาค เป็นพระราชาคณะเป็นไงล่ะคะ กระสันกันเหลือเกินอยากได้ยศอยากได้ตำแหน่ง เขามีแต่จะต้องเจริญด้วยศีละสุตตาธิคุณไม่ค่ะเจริญด้วยยศเจริญด้วยตำแหน่งเจริญด้วยปัจจัยเงินทองสุดท้ายสึกมาเป็นตาแก่คนหนึ่งนะคะเป็นสมีค่ะ มีสติกันบ้างเมื่อไหร่จะมีสติ วิ่งหาแต่ลาภยศกัน ขนาดอีสีกาคนหนึ่งยังไม่รู้ทันมันแล้วจะเอาอะไรมาสอนชาวบ้าน ไม่รู้ตัวมันอีกชอบนักคบโยมที่โปรไฟล์ดีๆเนี่ยชอบกันจัง ชาวบ้านคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยโอ๊ยไม่อยากจะคบ ตอนบวชใหม่ๆเนี่ยบิณฑบาตกินข้าวยังไงก็กินได้กลับยังไงก็กินได้ พอเริ่มเป็นเจ้าคุณเริ่มเป็นเจ้าคณะ กินไม่ได้บาตรไม่บินกินไม่ได้คบโยมรวยๆ เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้าค่ะ เดี๋ยวจะคอยสมน้ำหน้าอยู่เรื่อยๆถ้ายังไม่มีสติ ไม่มีคำปลอบใจ สึกออกมาก็เป็นตาแก่คนหนึ่งค่ะเป็นสมีเป็นตาแก่ เวลาอยู่วัดนี่โอ้โหโออาเป็นเจ้าคุณนั่งเก้าอี้หลุยเก้าอี้ธรรมดาก็นั่งไม่ได้อีก เจ็บตูด นั่งรถก็นั่งรถหรูแข่งกับฆราวาส แทบเดินแทบจะไม่ติดดินเจ้าคุณอย่างนั้นอย่างนี้พระเดชพระคุณสมีค่ะตื่นก่อน สมี สึกออกมาก็เป็นตาแก่คนหนึ่งอะค่ะมีหลายเคสให้เห็นแล้วเนี่ย ก็นี่แหละพระพุทธเจ้าเตือนไม่ฟังลาภสักการะเป็นของเผ็ดแสบทารุณ นี่อยากจะได้อยากจะมีอยากจะได้กัน ไม่มีความสำรวมระวังอะไรเลยศีลสุตตาที่คุณไม่มีความสำรวมในปาฏิโมกข์ไม่มี แล้วไม่ถ้าเป็นเคสแบบพระหนุ่มๆเณรน้อยๆก็ยังพอจะน่าเห็นใจบ้างบวชไม่นานอันนี้เป็นเจ้าคณะจังหวัด ล่าสุดเจ้าอาวาสพระอารามหลวงอีก สึกสิคะจำนนต่อหลักฐาน พระพุทธเจ้าเตือนไม่ฟัง ไม่ฟังจ้ะเนี่ยเรื่องการคบหาคฤหัสถ์ โอ้โหเห็นมันแต่งตัวดีๆโปรไฟล์ดีหน่อยนั่งรถหรูเข้าวัด พูดคะพูดขาเนี่ยเผลอตนไง ไปอยู่ใกล้ชิดกับมันเป็นไงล่ะมันแบล็กเมย์เอาเลยเนี่ย มันแบล็กเมย์มันจับเลยอาชีพมัน ด่าพระก็เยอะแล้วนะด่าอีผู้หญิงบ้าง อีดอกนี่ก็ทำเป็นอาชีพเลยมึงจับพระเป็นผัวไม่มีปัญญาทำมาหาแดก คนอื่นเขาถวายข้าวถวายน้ำอีนี่ถวายหออีหอสระอี เนี่ยอีพวกเอาพระมาเป็นผัวเนี่ย อีพวกนี้ก็เหลือทนนะ แทนที่จะช่วยกันรักษาศาสนาเป็นหูเป็นตา อุปถัมภ์ค้ำชูพระเอาข้าวเอาน้ำถวายให้ท่านได้ปฏิบัติธรรม อีหาลากไส้นี่ถวายหออีให้พระเฉยเลย มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย มึงไปเอามาจากไหน ถวายอวัยวะเพศมึงแล้วมึงจะได้ขึ้นสวรรค์เหรอมึงเป็นเปรตค่ะ มึงไปเป็นเปรตแน่นอนพร้อมกับพระที่มึงมีอะไรด้วยนะไปทั้งคู่ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูนรก นะคะ ทุกคน และดิฉันนะเวลามีข่าวว่าโอ้นักข่าวถามบ่อย รู้สึกยังไงไม่รู้สึกค่ะความเหี้ยเป็นเรื่องส่วนบุคคล ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ เพราะว่าดิฉันไม่ศรัทธาอยู่แล้ว ศรัทธาพระก็ศรัทธาให้มันถูกกันสักทีเถอะ เห็นพระที่มันมีอาจาระไม่น่าศรัทธาก็อย่าไปส่งเสริม ไม่ใช่ว่าวันนี้ด่าพระเห็นข่าวพระไม่ดีด่าพระโน่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแล้วเข้าวัดที่พระเจิมมือ พระเจิมมือพระเจิมหน้าผากเจิมน้ำมนต์มึงก็ตัวดีแหละไปอุดหนุนสนับสนุนให้พระทำเดรัจฉานวิชากันน่ะ เป็นเงินเป็นทองนั่นน่ะ เห็นพระไม่ดีเราต้องไม่สนับสนุนค่ะ ศรัทธาเราจะได้ไม่หวั่นไหวเวลาเห็นพระทำไม่ดี ดีแล้ว ให้ตำรวจเข้าไปบุกซะบ้างจับสึกให้หมด มันจะได้เป็นการชำระศาสนา พวกอลัชชีมันจะได้ไม่ไปอยู่ปะปนกับพระที่ท่านเป็นลัชชี ธรรมจะได้ไม่ละคนด้วยอธรรม วินัยจะได้ไม่ละคนด้วยอวินัย พระที่ท่านมีศีลเป็นที่รักท่านจะได้ไม่มีความรังเกียจ ในการที่จะอยู่ประพฤติธรรม แยกออกมาดีแล้วเอาน้ำเสียออกมาจากน้ำดี อย่าให้น้ำเสียมันไปอยู่ปนกับน้ำ